ไปเร็ว เอาไหมแก้ตัว
ล้ำหน้าน้อง
จ่ายจ่ายจ่ายโอ้โหโอแม่งเหนื่อยแล้วแม่งก็ฝืนว่ะ นี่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 ปั๊บ
น้องกูขาสั้นเฉยแหละตัวเล็ก
ใจมันถึงแต่ขามันไม่ถึงเลยเลย
มันก็เลี้ยงอย่างเดียวเลย
ลุกลุกลุก
หลังๆมันมันเลี้ยงเยอะแล้ว
ติดเล่นอีกแล้ว
มันเล่น มันเล่นคาร์ดิโอมันได้
รออะไรอะ ตัวติดเล่นในแบด
ไอ้โด้อะ
โอ้โหโดไปไม่ไม่วิ่งไม่ทันหรอกผมวิ่งเร็วขนาดไหนอะดูขนาดโบดิ
วิ่งเร็วแต่ขาสั้นอยู่โต้มแจม บอลถ่ายออกข้างบ้างบอลโด้อะสวย โบะโอ้อ้าวชิบหายโดนเหลืองเลยแหละกูว่า
ปกติโดนไปว่าแบบนั้นอะ
โดนไหม
ไม่โดน ไม่โดน
ประตูนะเว้ย
ไม่โดน ไม่โดน
ใช่เหรอเป็นประตูเลยนะ
เออไม่โดน
บรรยากาศรอบสนามมึง
เข้าดิ
บรรยากาศฝั่งนู้นดิอย่างนี้เราจะโดนปล่อยวะเดินไปแล้วเอาไปไปจ่อสู้โดไม่ไหวเนี่ยขอเปลี่ยนตัวละ
มาแล้วครับคนดูมาแล้วสองคนนะฮะสวย อุ้ยอ้าวโดเบิลสวยจัดเลยแหละไลโอ โอ้โห
มันดึงช้าเกินอ่ะ
เปาเติมหน่อยเปา
ช้าจัด
โอ้โหเปาแม่งโคตร อุ้ยอ้าวสวย
โอ้โห ไม่นะ
เลี้ยงไปไหน
ออกหลังก็แล้วลูก
ไม่ได้แข่งวิ่งกีฬานะเว้ย
สวยเต้ เต้วิ่งเสียวแล้ว เต้ใส่แล้ว เต้เรียบร้อยเต้เสีย
เต้หมด เต้หมด
ไอ้นั่นมันยืนทำไมนั่นน่ะมึงเห็นตัวเขาไหมนู่นน่ะเฮ้ยทิศดูน่ะ
สวยย้อนออก
อาคมรู้อาคมหมดแล้ว
มันเจ็บ
เจ็บ
ไม่มันมันเล่นกับพวกผมด้วยไงไอ้ที่เล่นใครเจ็บอ่ะ
ต้องเปลี่ยนเปาโค้ชห้าห้า
หกหกไม่เหรอหกหกด้วยน่ะ
ห้าห้าเนี่ยห้าห้าเนี่ย ตัวกลางเนี่ย มันช้า
จากบอลนำเขาดี
อุ้ยสวย ก้อนถึงก่อนก้อน
ๆ ไปแล้วมา
สวย ก้อนปอนก้อน
ไอ้โดเรียกนี่เสียงวะ
อันตรายอันตราย
ว้ายมาแล้วมา
ไอ้โดรู้ว่าอะไรนะ
อันตรายอันตรายไอ้ไม่ไอ้ไอ้โดด้วยไอ้ลำ
แล้วคัมแบ็กโก ไอโด
อ๋อเหรอ
ลามอสบอกอันตรายอันตราย
อันตรายอันตราย
นี่ไง
คมคมคม
เอ้ย เร็วเร็วเร็วแองหน่อยแองหน่อยแองหน่อย
ตู้เขียว ตู้เขียวเป็ด
เอากล้องไม่ถ่ายอ่ะ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปถ่ายฝั่งตรงข้ามก่อนนะ
อ่า